ผม BRAND'S Summer Camp รุ่น สิบสอง
ดิฉัน BRAND'S Summer Camp รุ่น สิบหก
ผม BRAND'S Summer Camp รุ่น ห้า
มาเตรียมพลังสมองให้พร้อมโค้งสุดท้ายก่อนสอบ
สรุปเนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคจำแม่น คิดเร็ว จากยอดติวเตอร์ทุกวิชาตลอดเดือนกันยายนนี้ ทุกภาคทั่วประเทศ และเพิ่มพลังสมองให้แน่นขึ้น กับโครงการ BRAND'S Summer Camp ออนไลน์ คลิกเลย
ซุปไก่สกัดกับผลงานวิจัยที่หลายคนยังไม่รู้ ด้วยผลการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพหลายฉบับ เช่น ผลของซุปไก่สกัดต่อการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าเนื่องจากสมองทำงานหนัก ผลของการดื่มซุปไก่สกัดที่มีต่อภาวะเครียดและการเรียนรู้จดจำ และซุปไก่สกัดยังมีอีกหลายงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการในประเทศต่างๆ
ใกล้สอบยกนี้
เราสองคนมีเคล็ดลับมาฝาก
ยกมือถามถ้าไม่เข้าใจ
อาจารย์ครับ ยกหนังสือขึ้นอ่าน การสังเคราะห์ด้วยแสง
และยกสุดท้าย
ยกแบรนด์ขึ้นดื่ม ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
ติงนอง ในนี้แสดงว่าแม่นั้นเนี่ยเห็นอกเห็นใจเลขาไหม ไม่ลูกสองดวีปนั้นเนี่ยชอบข้ออ้างค่ะข้ออ้างของพ่อไหม ไม่ ซีกับดีเอาอะไรลูก อ๋อข้อดีบอกดวีปวางแผนว่าจะหาข้ออ้างที่เหมาะสมจากการกระทำของเขาครั้งหน้ากับข้อสี่ข้ออ้างของพ่อของดวีปนั้นไม่เป็นที่ยอมรับข้อไหนลูก C ค่ะสุดท้ายหนูลองอ่านเองเรื่องนี้สิลูกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีลิงเท่านั้นที่ทำทันลูก การ์ตูนตลกนะคะ หนูทำหน้ารันทดกันทั้งห้องลูก ข้อนี้ใครทำได้ สอบติดนี้เราสอบติดไปตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูอ่านเจอแล้วนะลูก อันนี้มูลค่าเพิ่มจะได้ว่าที่คู่ชีวิต หล่อ สวย รวย พ่อสามีรักแม่สามีหลง พ่อภรรยารักพ่อภรรยาหลง ทิ้งมรดก สองแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านให้หนูคนเดียวลูก เริ่มมีกำลังใจในการทำแล้วนะคะ เตรียมตัว ตันตันแดน เหมือนเดิมลูก ในนี้คำถามยังคงเหมือนเดิมค่ะว่า สรุปจากเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไร ขึ้นต้นหนูเห็นไหมลูก อ่ะหนูดูหน้าก่อน แรกๆเนี่ย ถ้าไปไหนไม่ถูกหนูดูหน้าการ์ตูนอย่างเดียวแล้วเช็ค choice เลยลูก ถ้าแปลไม่ได้นะคะ การ์ตูนนี่เขาใส่ชุดอะไรคะเนี่ย เออ ผ้าขนหนูเตรียมอะไร อาบน้ำ และสุดท้ายนี่ทำไม หน้าดีใจหรือเสียใจ ดีใจแต่สุดท้ายตบลงด้วยอะไร เซ็ง ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเรามาดูสิคะ ในข้อนี้บอกว่า There's nothing like a hot bath at the end of the day. It soaks away the daily grime and helps you find your center. Yes, sir. There's nothing like hot bath. Too bad I haven't taken one in three weeks and don't plan to for three more. ในนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้อาบน้ำร้อนๆในช่วงสุดของวัน มันจะ soak away แปลไม่ออกก็ตัดทิ้งลูก มันจะทำให้คน มันอาบน้ำเสร็จ soak away เดาสิ มันอะไรถ้าแปลไม่ได้อาบน้ำทำให้อะไรขจัดออกไป ความสกปรกใช่ไหม และมันจะช่วยทำให้คุณนั้นเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าอาบน้ำอุ่นๆอ่าแย่จัง ฉันไม่ได้อาบมาสามสัปดาห์แล้ว แล้วก็ไม่ได้คิดวางแผนว่าจะอาบอีกสามสัปดาห์ สรุปดวีเป็นอย่างไรคะ ในข้อสองสรุปได้ว่า A B C หรือ D ขอยกมือลูก ใครยกขอให้สอบที่ไหนก็ติดเพียง ถูกไม่ถูกเราไม่ต้องการ เราต้องการคนยกมือ ใครตอบยังไม่ได้ถามลูก หนึ่ง สอง สาม A โอ้โห ไม่ยกสักคน หรือกำลังก่อนมองก่อนยกมีการมองซ้ายขวาด้วยนะ ใครตอบ B ยกมือ มีประมาณ สามล้านคน แล้วใครตอบ C มี สองหมื่น คน ใครตอบ D dog เจ็ดร้อยล้านคน โอ้โห เด็กที่มาเรียนที่นี่มีทั้งหมดสองแสนล้านคนค่ะ ในข้อสองดูค่ะ ในข้อสองหนูดูนะลูก สรุปนั่นก็คือดวีฟนั้นกำลังจะทำให้ร่างกายนั้นเนี่ยค่ะ มีความสะอาดไหม give someone something ไม่ใช่ค่ะสองต้องการจะ clean นะคะเป็นต้องการจะเป็นเด็กที่สะอาดสะอ้าน และทำให้เกิดความสนใจ และหรือข้อ C ค่ะ ดวีฟนั้นต้องการเป็นคนที่ nice and neat นะคะสะอาดสะอ้านแล้วก็น่ารักนะคะ แล้วดวีฟเพียงแค่ฝันไปว่าจะเป็นคนที่น่ารักค่ะนะคะ ดึงดูดใจสะอาดและมีร่างกายที่สดชื่นที่ถูกคือข้อ D dog ค่ะ ถูกที่สุดค่ะ โอ้โห ให้กำลังใจตัวเองของเขาดีจริง ต่อมา ทีนี้ต่อมาค่ะ มาถึงข้อนี้ลูก เปิดไป อันนี้เข้าห้องสอบต้องทำให้ได้นะลูก หน้า สามสิบแปด ค่ะ ปากได้ไหมคะ ต่อค่ะ ในหน้า สามสิบแปด หนูคำศัพท์ลูกในนี้นะคะ หน้า สามสิบแปด นั้นเนี่ยเราเรียกว่านะคะ meaning recognition หน้า สามสิบเก้า นะลูก meaning recognition ตอนนี้นะคะ มีเด็กนั้นเนี่ยไปจำคำศัพท์พร้อมคำแปลจำเท่าไหร่หนูจำไม่หมดลูก แต่ในที่นี้เขาออกข้อสอบเพื่อวัดตรรกะทางความคิด ฉะนั้นวิธีการทำข้อสอบมันจะประมาณนี้ค่ะ หนูลองดูนะ ให้มาหนึ่งคำศัพท์ แล้วที่ผ่านมาเป็นคำศัพท์ไม่ยากด้วยลูก ฉะนั้นคำศัพท์ที่ให้มานั้นเนี่ยค่ะนะคะ ลองดูนะคะ เราจะเจอคำดังต่อไปนี้ เช่น bar ในนี้นะคะ bar เห็น bar ปุ๊บ ทุกอัน bar หมด หนูไม่ต้องไปท่องนะลูกว่า bar แปลว่าก้อนสบู่ bar แปลว่า bar code bar ไม่ต้องลูก หน้าที่เขาถามว่าในนี้ที่แปลว่า recognition มันมาจากคำว่า recognize แปลว่าอะไรลูก จำได้ค่ะ ตระหนักค่ะ meaning แปลว่าคุณตระหนักภาษาอันเนี้ยประโยคนี้ให้ศัพท์มาคุณตระหนักไหมว่ามันแปลว่าอะไร ครูจะต้องจินตนาการให้หนูจินตนาการลูกว่า เราเป็นประเทศที่แบบมีแต่คนจะมาเรียนภาษาของเรา ภาษาไทยเป็นภาษาที่ใช้ทั่วโลก ตอนนี้หนูเป็นฝรั่งลูกกลับกันนะคะ ฝรั่งจะมาเรียนภาษาไทย ครูก็ให้ตัวอย่างประโยคว่าหนึ่งอ่ะครูเป็นฝรั่งแล้วเราทุกคนเป็นฝรั่ง เราจะเรียนภาษาไทย ในนี้ก็คือฉันคันเวลามามจกหมก มามจกหมกเล่นตลก ขีดเส้นใต้ขันถามฝรั่งว่าฝรั่งรู้ไหมว่าขันแปลว่าอะไรตรงกับประโยคไหนหนึ่งขันน็อตแน่นๆฝรั่งบางคนอาจเลือกข้อนี้ และข้อสองไก่ขันตอนเช้าทุกวัน อันนี้ฝรั่งก็อาจเลือกข้อสามก็คือขันอยู่ในโอ่งฝรั่งหลายคนหัวเราะอยากเลือกและข้อสี่ยาขันเวลาฉันสอนนะคะฉะนั้นในที่นี้ฝรั่งต้องทำอย่างไรฝรั่งคงไม่ไปแปลว่าขันแปลว่าอะไรแต่ฝรั่งต้องแปลประโยคนี้ว่าฉันขันเวลามามจกมกเล่นตลกฉันขันแปลว่าฉันทำไม หัวเราะเก่งมากพอได้คำนี้ให้ฝรั่งนำเอาคำนี้ไปแทนที่แต่ละคำแล้วดูว่าอันไหนดีที่สุดเช่นข้อหนึ่ง <laughs> น็อตแนนแนนเอาไหมลูก ไม่เอาฝรั่งเรือข้อนี้ก็เท่าเป็นฝรั่งแปลกแล้วข้อสองไก่ <laughs> ตอนเช้าทุกวันเอาไหมคะ <laughs> เอาไหมหัวเราะนี่เอาหรือไม่เอาไม่เอาข้อสาม <laughs> อยู่ในโอ่งเอาไหมเอาแทนที่จะตอบหัวเราะกันอย่างเดียวเอาไหมไม่เอาสุดท้ายอย่า <laughs> เวลาฉันสอนเอาข้อไหนนี่แหละคือข้อสอบ <laughs> ที่นี้พอเป็นภาษาอังกฤษทำไมหนูไม่เอาตัวนี้มาใช้ลูกเอามาดูกันเลยลูกคนที่ตอบข้อนี้ได้ไม่ใช่พวกได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ลูกจะตกหลุมลูกคำแปลแต่คนที่ตอบได้คือ ศูนย์จุดสี่ ชีวิตกล้าเสี่ยงกล้าเดิมพันเรามาแปลกันลูกฉะนั้นในข้อนี้นะคะ his poor attitude attitude ว่าอะไรลูกทัศนคติโอ้โหหนูคนนี้ธิดา vocab ทัศนคติสวยแล้วยังฉลาดอีกเห็นแกแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆ ต่อมาค่ะนั่นคือทัศนคติที่ poor เพราะอะไรคะอย่าแปลทัศนคติที่ยากจน <laughs> นั่นเดชบุญที่ห้ามทานแปลว่าอะไรคะทัศนคติอะไร poor my English is poor I would like to practice my English อังกฤษฉันเป็นไง poor แย่ทัศนคติที่แย่บวกหรือลบลูกลบทัศนคติที่แย่ was คนที่มีทัศนคติที่ไม่ดีจะเป็น bar ต่อความสำเร็จ bar แปลว่าอะไรลูกเก่งมากลูกอุปสรรคแล้วให้หนูเอาคำนี้ไปแทนที่ในแต่ละคำค่ะมาดูคำแรกเลยลูกเอาคำนี้มาแปลเลยนะเพราะเป็นข้อสอบ just recognize the meaning of the given sentence ในนี้ค่ะมีอุปสรรคในหน้าต่างป้องกันเด็กหลบหนีค่ะไม่ต้องแปลทุกคำมีอุปสรรคไหมลูกไม่หน้าต่างมีอะไร พรุ่งนี้ค่อยมาตอบหน้าต่างมีอะไรลูก หน้าต่างมีอะไร มีกรอนดีมากบ้านหนูยังเป็นแบบระบบเปิดปิดและที่กรอน หน้าต่างมีอะไรอีกตึกแถวหน้าต่างต้องมีอะไรเด็กจะปีน ลูกกรงแต่แปลไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจลูกข้ามไปเลยลูกหน้าต่างคงมีอุปสรรคไม่ได้ตัดทิ้งครูจะไม่แปลนะคะข้อ B ค่ะ เป็นการเตะที่ยอดเยี่ยมมากแต่บอลดันไปชนอุปสรรคเอาไหมลูก ไม่ต้องชนอะไร คานเก่งมากต่อมา he bought a hot dog and coke at the bar เขาซื้อฮอทดอกและโค้กที่อุปสรรค ถ้าใครคนนายตอบข้อดีดิฉันขอแนะนำต้องไปเกิดใหม่ที่นิวยอร์ก <laughs> ไปเป็นฝรั่งเลยในข้อ สี่ ไม่ได้ลูกส่วนข้อนี้นะคะหนึ่งในบรรดาอุปสรรค fundamental แปลไม่ได้ก็ทิ้งไปบ้างลูกนะคะไม่ต้องทิ้งหรอกเพราะเราแปลไม่ได้อยู่แล้วนะคะนั่นคือหนึ่งในอุปสรรคในการสื่อสารคือการขาดแปลไม่ได้เอาแค่นี้ลูกการขาดภาษาค่ะภาษาอะไรที่ใช้ทั่วโลกค่ะฉันหนูทราบแล้วว่าข้อดีเอาอีกสักข้อค่ะ เด็กไทยทราบว่า favor แปลว่าอะไรลูก favor favor อ่า favor แปลว่าความชื่นชอบใช่ไหมลูกอ่านะคะลองมาดูซิใครได้ความหมายนี้แล้วเสร็จเลยลูกมันจะไปติดกับคำนี้เราต้องกล้าแปลค่ะ I drove her to the airport ฉันขับรถพาเธอไป airport airport เมืองนอกนี่ยิ่งกว่าสุวรรณภูมิไกลมากเพราะ อันนี้เป็นเหตุค่ะ ฉันขับรถพาไป airport เพราะฉัน owe อะไรลูก owe ติด ติด หนี้อะไรเธอ ติดหนี้อะไร owe ว่าเป็นหนี้ติดหนี้อะไรลูกเลยต้องเป็นติดหนี้อะไรนะคะ เก่งมากบุญคุณค่ะกล้าแปลไปเลย นะคะฉะนั้น พอได้บุญคุณเอามาเทียบค่ะ ข้อ D dog กล่องลูกกวาดเล็กๆถูกให้เป็นบุญคุณในวันแต่งงาน เอาไหมคะ อะไรวิ่งวิ่งผ่านมา <laughs> ข้อนี้ถูกเอาไหมลูก เฟรชแรงเนาะอ่ะต่อค่ะเขาบอกกล่อง candy นั้นเนี่ยถูกให้เป็น favor เป็นบุญคุณไหมลูกไม่วันแต่งงานเขาให้อะไรลูก ของอะไร ของขวัญซึ่งเขาเรียกของอะไร ของชำร่วย ไม่เอาค่ะถ้าแปลไม่ได้ก็แค่นี้นะคะบุญคุณเอามาใส่นะต่อมาค่ะเด็กโดยธรรมชาติเราจะแสดงบุญคุณต่อทีมโรงเรียนของตัวเอาไหมเวลาโรงเรียนเราไปแข่งเราจะไปแสดงอะไร ความชอบสนับสนุนส่งเสียงเชียร์กันใหญ่เลยนั่นคือความชื่นชอบ ความนิยม ต่อมานะคะระหว่าง A กับ B เอาข้อไหนคะ A หรือ B A หรือ B ข้อ โอ้โหทำไมโอ้โห ของเขาดีจริงนะเนี่ย her idea ดีอย่างนี้ขอกินแบรนด์อีกขวด <laughs> มันเกี่ยวพันกันลูกเป็นตรรกะ อืม ไก่เขาดีเนาะ <laughs> เขาคัดไก่จากตรงไหนมาเนี่ย เฮ้ยหวานอร่อย เรามาค่ะ <laughs> ในนี้นะคะบอกว่าเขาความคิดของเขาได้รับบุญคุณจากคนรุ่นใหม่ไหมลูกไม่ใช่ความคิดของเขาได้อะไร ได้รับการ ยอมรับเก่งมากแปลไปเลยไม่ใช่ก็แปลไปนั่นคือการสนับสนุน อยากแปลไปอะไรแปลเลยสุดท้ายแปลอะไรไม่ได้หนูแมวก็ได้ลูกได้รับแมวจากคนมากมายแล้วบอกแล้วแปลเพื่ออะไรสบายใจลูกนะคะ และข้อ B ค่ะ ต่อมาดีๆนะคะคุณพี่เขากำลังจะถ่ายพวกหนูอีกแล้วนะคะ He treats them well ผู้ชายคนนี้ปฏิบัติต่อพวกเขาดีมากและพวกเขานั้นเนี่ยก็เลย return favor เลยอะไรคืน เก่งมากตอบแทนบุญคุณค่ะนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะอีกสองข้อหนูกลับไปทำนะลูกเพราะว่ามีเฉลยข้างหลังทีนี้เราจะมาถึงตรงนี้ละค่ะนั่นก็คือข้อสอบ error identification เออข้อสอบส่วนนี้หนูกลัวใช่ไหมลูกไม่ต้องกลัวค่ะ กลัวไปก็ทำไม่ได้สู้ไม่กลัวดีกว่า ต่อมาค่ะ ขึ้นต้นข้อสอบ error identification คือการชี้ให้เห็นว่าตรงไหนผิดข้อสอบเป็นแบบนี้นะลูกลองดูพร้อมกันนะคะยังไม่ต้องเปิดตามครูนะลูกนายมาเป็นประโยคแบบนี้ลูกมีห้าข้อข้อละ สองจุดห้า ค่ะหน้าที่หนูคือเวลาอ่านคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าไม่มีฆาตกรคนใดไม่ทิ้งหลักฐานหลักฐานที่ทิ้งไว้คือนี่ลูกส่วนที่เป็นสีน้ำเงินลูกในสีแดงนั้นอาจถูกหรืออาจผิดก็ได้ค่ะฉะนั้นวิธีการทำทำอย่างไรเปิดไปหน้ายี่สิบสามค่ะ ใครที่เวลาอ่านหนังสือนะคะแล้วบอกว่าจำไม่ได้เลยอ่านแล้วก็ลืมลืมแล้วก็ลืมมันก็ลืมได้ทำไมหนูไม่จำใหม่ล่ะลูกเพราะว่าชีวิตครูเนี่ย เรียนหนังสือไม่เก่ง อาศัยสวยเพื่อนเลยคบนะคะ ถ้าเห็นด้วยไม่ต้องชมลูกไม่ต้องชมขอบคุณด้วยความร่วมมือแต่ว่าครูใช้วิธีนี้ลูกควาย สัตว์ที่ครูรักเยี่ยงเป็นสรณะมันเดินไม่ใช่หมาลูกควาย ใช่ตรงนั้นมีมันเนี่ยเดินไม่ได้ลูกฉะนั้นชาวนาจึงมีภูมิปัญญาทำไงลูกเอาเหล็กแทงเข้าไปค่ะ หนูต้องไปคลินิกจิตประสาทหน่อยนะลูกควายโดนเจ็บขนาดนี้หัวเราะกันทั้งห้องพอแทงเข้าไปเสร็จเนี่ย ทำไงแล้วลูกให้มันเดินกระตุกลูกมันเจ็บมันก็เลยก้าวก้าวก้าวเดินเดินเสร็จมันเริ่มเดินได้เขาก็ให้มันเดินคนก็ด่าว่าไอ้ควายทำได้ซ้ำๆแต่หนูควายนี่เขาไม่ใช่โง่นะลูกแต่เขาอดทน อ่านซ้ำๆทวนซ้ำๆทำซ้ำๆผลที่ได้หันกลับมาอ้าวเด็กบางคนเป็นลมงง <laughs> ควายเดินหลายรอบนะคะ ปรากฏว่าหนูทราบไหมลูกตัดมาทางคนสวยนิดนะคะ ขึ้นกล้องอย่างคะ เน้นแต่ควายเลยนะคะ <laughs> ธิดา มิสทีนค่ะตัดมามิสทีนนะลูก มิสทีน มิสทีนมิสทีนค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ นานๆดิฉันจะได้ออกกล้อง <laughs> ทีนี้หนูรู้ไหมลูกว่าถ้าผนัง เป็นจุดหมายของหนูทำไงลูก ก้าวยาวก้าวสั้นไม่สำคัญสำคัญที่ก้าวไม่หยุดลูก ที่สำคัญนะคะ just one step you get nearer to your destination แค่หนึ่งก้าวก็ใกล้กับ จุดหมายแล้วลูกแล้วจุดหมายมันอยู่ไกลไหมอยู่ปลายเท้าลูกแค่หนูก้าวแค่นี้แล้วหนูจะไม่ทนเหรอลูกควายมันทำซ้ำๆพ่อกับเอ่อเจ้าของชาวนาเอาอะไรเลี้ยงเขาลูก ฟางที่ไร้ค่าหญ้าที่ไร้ประโยชน์แต่เขาอดทนมาผลของความเพียรไม่ได้อยู่เขาอยู่กับเจ้าของชาวนา น่ารักมะทำทุกอย่างสุดท้ายเป็นของชาวนาแล้วหนูเป็นลูกพ่อลูกแม่พ่อแม่ให้หนูเอาอะไรเลี้ยงตอนเช้าหนูทานอะไรมาลูก อย่าตอบนะลูกว่าสลัดฟาง เช้าหนูอยู่ในนี้หนูทานอะไรลูกเลือดออกมาเว้เว้ตอนตอนเล็กๆกินอะไรน้ำนมคนจีนบอกว่านมถ้าผสมกับออกซิเจนจะเป็นสีแดง แล้วตอนนี้หนูกินอะไรลูกเหงื่อแม่เวลาควักเงินออกมาหนูเคยควักแบงค์พันมาโอ้โหครูสำหรับครูครูควักออกมาเสร็จมือหักเลย เนี่ยมันเป็นเหงื่อ เนี่ยแล้วสมัยนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะลูก อ่านเยอะๆลูกนะคะเพราะว่าวันนี้พ่อแม่เนี่ยฝากความหวังไว้ที่หนูไม่ใช่ต้องการให้หนูมาเลี้ยงนะลูกเวลาท่านจากไปตาท่านจะปิดสนิทว่าลูกฉันดูแลตัวเองได้เพราะฉะนั้นหนูต้องอดลูกเทียมเกวียนเยี่ยงควายจำไว้นะลูกอดทนลูกทำซ้ำๆอ่านซ้ำๆทวนซ้ำๆขอยิ้มให้กล้องอีกครั้งนะคะ ไหนๆก็นานๆคุณพี่เขาจะตัดมาทางดิฉันสักทีอ่ะมาดูเลยลูกฉะนั้นนะคะประโยคนี้ค่ะ จำลูก เวลาเขียนหนังสือนะลูกเวลาเขียนแบบนี้ฉัน ต้องอ่ะ อดถ้าหนูง่วงหนูอย่างนี้เลยลูกอดอดอด อดอดเพราะครูทำทนทนทน แล้วครูไม่ได้เห็นนี่เป็นสี แดงนะลูกครูเห็นเป็นสีใสๆเพราะเป็นหยดหมึกแห่งหยาดเหงื่อของพ่อแม่เราลูกมันต้องจานเข้าไปในหัวใจ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงในท้องแม่วันหนูคลอดเลือดหลั่งรินหนูขยันให้ตายไงเลือดสยดก็ไม่ออกเทียบกันไม่ได้ลูกทำซะลูกนะคะฉะนั้นเรามาดูค่ะข้อสอบนี้นะคะหนึ่งคือทำอย่างไรหนึ่งคืออ่านให้จบประโยคค่ะ อดทนไว้ลูกถ้าเมื่อไหร่ง่วงนะลูกบอกกับมันเลยไอ้ตัวง่วงเนี่ยบอกนอนแน่แต่ฉันขอต่ออีกครึ่งชั่วโมงและหนูรู้ไหมว่าหนูจะเกิดการสู้กับมันนะครึ่งชั่วโมงเสร็จตาหนูแข็งแล้วครึ่งชั่วโมงแต่ละวันถ้าสามารถต่อรองได้ครึ่งชั่วโมงสิบวันเป็นเท่าไหร่แล้ว อ้าวหนูตอบคณิตตกคณิตศาสตร์อีกแล้วนะลูก ครึ่งชั่วโมงเป็น เออครึ่งชั่วโมงของสิบวันเป็นห้าของสามสิบวันเป็นสิบห้าหนูอ่านหนังสือจบไม่รู้กี่เล่มแล้วลูกนะคะอดทนนะลูกต่อไปใครก็สอนหนูไม่ได้นอกจากหนูต้องอดเองทนเองลูก วิเคราะห์ประโยคให้เป็นโครงสร้างใจนิ่งๆนะลูกไม่ต้องจดตามนะคะหนูเรียนไปแล้วนะลูกนี่ไงคะประธาน verb และนี่ไงคะ แบรนด์ Summer Camp เมื่อก่อนเนี่ยมีแต่ในกรุงเทพ แต่ท่านผู้บริหารทั้งหลายบอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าถึงค่ะนะคะทั้งนั้นที่มีการ broadcast แต่ว่าต้องการให้หนูได้สัมผัสกับความงามอย่างใกล้ชิด นะหนูกำลังตั้งใจฟังไงลูกครูก็ขอนิดนึงขอบ้างอะไรบ้างลูก นะ นึกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารลูก <laughs> ในนี้หนูจะต้องหาให้ได้ว่าประธานคืออะไรกริยาคืออะไรครูขอเน้นลูกหนูต้องรู้สามเรื่องลูกนะคะถ้าไม่มีหนังสือ search เข้าไปใน Google ลูกแล้วก็ search เข้าไปคำว่า agreement of subject and verb มีในทุกข้อค่ะ S and V ย่อนะคะสองค่ะ tense ค่ะ สามค่ะ voice ค่ะ มองแบบกว้างๆนะลูกเพราะเขาไม่ได้ออกเป็นออกตายนะคะภาษาอังกฤษนะคะ ฉะนั้นในข้อนี้ค่ะ ในข้อนี้หนูได้แล้วนะลูก พอได้แบบนี้เสร็จวิเคราะห์ประโยคเป็นโครงสร้างค่ะ นี่คือแบบนี้ค่ะ เอ๊ะ ใครจำได้ลูกว่า ing ประธานเป็นผู้อะไรลูก กระทำ ed ช่องสาม ถูกกระทำ ถ้าจำไม่ได้หนูคิดดูเอ็ดมันเหมือนกับถูกเอ็ดน่ะ เราคงไม่เอ็ดใครหรอกแต่เรามักจะโดนเอ็ดมากกว่าถูกกระทำค่ะ ing กระทำ ing กระทำ ed ช่องสามถูกกระทำค่ะ ฉะนั้นเรามาดูเลยนะคะ นอกจากนั้นอีกประโยคนึงทุกประโยคจะต้องเจออย่างนี้ค่ะ เขาจะขีดเส้นใต้ เพื่อนมีสองแบบลูก บาปมิตรกับกัลยาณมิตร บาปมิตรนี่อาจจะชวนหนูตอนกลางคืนแลบแคลอยู่หอ แม่โทรมาทำอะไรลูก แลบแคลแม่ แคลคูลัสไหมลูก ไม่ calculation คืออะไรคะ ปอกเด้งกันลูก อย่าใช้โค้ดนี้กับผู้มีพระคุณลูกนะคะ บอกแม่ไปตรงๆว่ากำลังปอกเด้งลูกนะคะ เพราะฉะนั้นในนี้นะคะอ่าแสดงบางคนทำ ฉะนั้นในนี้ ในนี้ลูก มันจะมีนี่ไงคะ เราพวกนี้ไม่รู้ว่ามิตรดีหรือบาปมิตร มีหนึ่งในนี้แหละผิด แต่คำไม่ขีดเส้นใต้ นี่คือกัลยาณมิตร ถูกแน่นอน เพราะเขาไม่ขีดเส้นใต้ ยึดเขาเป็นหลักลูก โยงมานี่เลย โยงมานี่ เราจะยึดตัวนี้เป็นหลัก เขาจะเช็คเราสามเรื่องลูกได้แก่พจน์ค่ะ tense ค่ะ และ voice ค่ะ พจน์ tense voice